ครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ เรามาเสนอที่ดินนะครับ ที่ดินโฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จนะครับ ติดถนนลาดยางนะครับ แล้วก็มีคลองชลประทานด้านหน้านะครับ เป็นคลองน้ำนะครับ แปลงที่ดินที่จะขายก็คืออยู่แปลงตรงด้านที่รถจอดนั้นเลยนะครับผม มีเนื้อที่นะครับ มีเนื้อที่นะครับ สองร้อยสิบเจ็ด ตารางวานะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีนะครับ โล่งโปร่งลมพัดเย็นสบายนะครับ เหมาะที่จะไว้ปลูกบ้านนะครับ ปลูกบ้านยามปลูกบ้านยามเกษียณราชการนะครับ ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ วิวทิวทัศน์ภูเขาก็สวยนะครับผม นี่ครับ มีเพื่อนบ้านข้างเคียงนะครับ ในแปลงที่ดินของเรานะครับ ก็ถมไว้แล้วด้วยนะครับ นี่ครับ บริเวณใกล้เคียงมีเพื่อนบ้านนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปามีนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ตั้งอยู่ตำบลหนองปลาหมอนะครับอำเภอบ้านโป่งนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับผม ที่ดินของเราตรงนี้อยู่ใกล้กับครัวลุงรงนะครับ ประมาณ สองกิโลได้นะครับ ประมาณ สองกิโลนะครับ ขับรถเส้นนี้ไปนะครับ สองกิโลก็จะถึงครัวลุงรงนะครับ ติดคลองเส้นเดียวกันนะครับ เป็นคลองชลประทานเส้นเดียวกับครัวลุงรงนะครับ นี่ครับ ถ้าเราเกิดออกไปทางเส้นนี้นะครับ วิ่งเข้ามาจากถนนเส้น สามสองเก้าหนึ่ง นะครับ สายบ้านหนองปลาหมอนะครับ วัดมาบแคนะครับ วิ่งเข้ามาเส้นนี้ก็จะมาถึงแปลงที่ดินก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปถึงครัวลุงรงนะครับผม นี่ครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ข้อดีก็คือมีบ่อบัวหน้าบ้านนะครับ เป็นบ่อเขตชลประทานนะครับ เราสามารถทำเป็นที่พักหน้าบ้านเราได้เลยนะครับ มีบัวสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ ทางลงเราเข้าตรงทางนี้ได้นะครับ เป็นทางสาธารณะนะครับ หรือเราจะทำเข้าส่วนตัวผ่านหน้าแปลงของเราก็ได้นะครับ นี่ครับ ข้อดีของเราตรงนี้ก็คือนี่ครับ บ่อบัวสวยๆนะครับ ได้ชม ชมบัวสวยๆหน้าบ้านของเราเลยนะครับ นี่ครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ถมแล้วนะครับ เหมาะจะปลูกบ้านได้เลยนะครับ เนี่ยมีคลองพัก มีคลองเล็กอยู่หน้าบ้านด้วยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้คือคลองเล็ก หรือเราจะเข้าเส้นนี้นะครับ เราถมท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเนื้อที่ สองร้อยสิบเจ็ด ตารางวานะครับ พร้อมบ่อบัวหน้าบ้านสวยๆแบบนี้นะครับผม ไฟฟ้ามีนะครับ น้ำประปามีนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ เราขอเสนอขายเลยนะครับ ยกแปลงนะครับ อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เนื้อที่ สองร้อยสิบเจ็ด ตารางวานะครับ ด้านหน้าคลองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นคลองส่งน้ำเล็กๆนะครับ สามารถนำแผ่นปูนมาวางพาดนะครับ ก็จะเห็นบ่อบัวได้เลยนะครับ ผมเดินมาเล่นมาทำที่พักอยู่หน้าบ้านสบายเลยนะครับ ที่ดินนะครับ ที่ดินด้านหน้าถนนลาดยางอยู่ทางทิศเหนือนะครับ ถ้าเกิดเราปลูกบ้านก็จะหันไปทางทิศเหนือนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็คือทิศตะวันออกนะครับ ส่วนด้านหลังบ้านของเราก็คือทิศใต้นะครับผม ครับ บ่อบัวหน้าบ้านเราสามารถทำประโยชน์ได้นะครับ ทำเป็นที่พัก นี่ครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ แนวขอบเขตก็จะที่ถมไว้นี่ครับ แนวเป็นทิวต้นมะพร้าวนี่เลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าไปด้านหน้าแปลงนะครับ กว้างอยู่ที่ สามสิบห้า เมตรได้นะครับ ลึกเข้ามาด้านหลังก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด เมตรได้นะครับ นะครับ แนวขอบเขตของเราก็อยู่ประมาณนั้นนะครับ ที่ถมไว้นะครับ ท่านใดนะครับ ท่านใดสนใจที่ดินที่จะปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ มีเพื่อนบ้านข้างเคียงนะครับ ก็แนะนำแปลงนี้เลยนะครับ วิวดีนะครับ วิวดี โล่งโปร่งนะครับ บรรยากาศดีท่านใดสนใจที่ดินแปลงเล็กๆ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ที่ ศูนย์แปดแปด เลยนะครับ สี่ห้าสอง ครับ หนึ่งเจ็ดหกแปด นะครับ กับผมเพชรปัญญานะครับ พื้นที่ดินก็คือตรงที่ถมนี่หมดเลยนะครับ นี่ครับ เป็นที่แปลงเล็กๆ สวยๆนะครับ ไว้ปลูกบ้านนะครับ อยู่เขตบ้านโป่งนะครับ เขตบ้านโป่ง เขตโพธารามติดต่อกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้ ข้อดีคือได้ บ่อบัวได้ ได้บ่อบัวหน้าบ้านนะครับ ได้บ่อบัวหน้าบ้านสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ บ่อบัวของเราถ้าเกิดเราจะนำตกแต่ง ทำเป็นที่พัก ไปริมในบ่อบัวก็ได้นะครับ เราใช้ทำประโยชน์ได้จากหน้าแปลงของเรานะครับ เป็นเขตชลประทานนะครับ ท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ที่ดินแปลงเล็กๆสวยๆถมแล้วด้วยนะครับผม ขายเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้นะครับผม สวัสดีครับ นะครับ วิวภูเขาสวยๆด้วยนะครับ ภูเขา ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม